พราวฟ้ามาขอพรจากอากงเฮ่งเจียเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยยี่สิบแปด ดอกธูปข้างหลังอีก สี่สิบแปด ดอก
ฟังอีกครั้งค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยยี่สิบแปด ดอกธูปข้างหลังอีก สี่สิบแปด ดอก ข้างหน้าเนี่ยขอไปร้อยล้านข้างข้างหลังขอเท่าไหร่
ขออีกร้อยล้าน
ทั้งหมดสองร้อยล้านที่นี่ โอ้โห เรากำลังจะทำพิธีไหว้เทพเจ้าตรงไหนครับคุณภาวินีครับ
วางตรงนี้ไม่ได้นะลูก
ครับมาตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวท่านเสด็จลงมาแล้วมาชนโต๊ะ
ท่านเสด็จลงมาแล้วมาชนโต๊ะ
ดูจากใบหน้าผมนี่มีอะไรผิดปกติไหมครับ ปกติไหม
หล่อปกติ
เฮ้ย มันต้องมีอะไรผิดปกติสิ ซินเจียอยู่อีซินนี้ก็ใช้นะครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ ผมจะพาพราวฟ้านะครับ ไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมการเป็นสะใภ้จีนที่ดีนะครับ ในวันตรุษจีนต้องทำยังไงนะครับ เราผ่านวันไหว้ไปที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ เรากำลังจะทำพิธีไหว้เทพเจ้า เจ้าวิธีครับ
เพราะว่า
เทพเจ้าที่เราไหว้ทุกปีตั้งแต่เล็กยันโต ปีนี้ผมอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว ย่างสามสิบห้า
อ่า
แล้ว เทพเจ้าชื่อว่า
จำไม่ได้
อันนี้คือเรื่องจริงนะไอ้หลายคนบอกไอ้ไอ้โบ๊ทมันตลกกับแม่มึงตลอดเลยวะทำไมมันคนแบบนี้วะ
<laughs> จำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเอาหนังสือมาดูหน่อย
ชัยซิงเอียะ
อ่าไถ่สิงเอี๊ยะใช่ใช่
เทพเจ้าชื่อว่า
ไถ่สิงเอี๊ยะ
นี่เทพเจ้าองค์นี้มีอิทธิฤทธิ์ฤทธานุภาพเรื่องอะไรครับ
โชคลาภจ้ะหนู
โชคลาภเหรอ
จ้ะ
วิธีการไหว้คือต้องไหว้ยังไงครับ
ก็ไหว้แม่ก็ไหว้แบบไทยๆอ่ะเพราะแม่ก็สามธูปสามดอกแล้วก็อธิษฐาน
อ่าเราต้องแล้วของของไหว้มีอะไรเนี่ยผลไม้มีห้าอย่าง
ข้าว ข้าวห้าถ้วย
ข้าวห้าถ้วย
อ่าสาคูห้าถ้วย
สาคูทำไมต้องไหว้สาคูเพราะอะไรครับ
อันนี้ไม่ทราบอ่ะตาม <laughs> ตามตามผู้ใหญ่บอกมา
เราไม่มีอะไรเลยทำตามเขา
เพราะแม่เนี่ยคนไทยแท้เลยนะเออ
อันนี้คือขนม
ขนมถ้วยฟู
ถ้วยฟูเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรือง
ใช่ใช่
และอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เขาเรียกเจ
ของเจ
ของเจ
อ๋อไหว้ไหว้ไหว้เทพเจ้านี่ห้ามไหว้เนื้อสัตว์ไม่ได้
ใช่ใช่
เคล็ดลับการไหว้ เทพเจ้าชัยซิงเอียะคืออะไรครับ
กระเป๋าตังค์ มาวาง
เอาตังมาวาง
วางตรงไหน
แล้วต้องเอาเงินใส่ในกระเป๋าตังค์เท่าไหร่
เอาตรงนี้ดีไหมลูกเอาโต๊ะนี้มา
ไม่มีใครฟังกูเลย
เอาได้ไหม อะไรนะ
เอากระเป๋าตังค์มาวาง
ใช่
แล้วต้องเอาตังค์ใส่กระเป๋าตังค์ไหม
ต้องใส่สิใส่
ใส่เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่
เต็มอ่ะ ให้แน่นให้แน่นเลย
ให้แน่นกระเป๋า
ใช่
มีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้น
ใช่
แล้วมีทริคอะไรอีก เออ ต้องเอาเงินใส่กระเป๋าตังค์นะครับใส่ให้เต็มกระเป๋านะครับเนี่ยครับแต่ใส่ไปนะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปใส่เสร็จแล้วเนี่ยเงินที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยห้ามใช้หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปห้ามใช้เงินนี้ถือว่าเป็นเงินขวัญถุงหลังจากนั้นเอาเงินไปใช้ได้แล้วต่อไปนี้จะเฮงเฮงรวยรวยปังปังสาธุสาธุสาธุตรงไหนครับคุณภาวินีครับ
วางตรงนี้ไม่ได้นะลูก
ครับมาตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวท่านเสด็จลงมาแล้วมาชนโต๊ะ
ท่านเสด็จลงมาแล้วมาชนโต๊ะ
ไม่ท่านจะหัวเข้ามาผมหรือไง เราทำไม่ตลกไปแล้วเนี่ยเราทำไม่ตลกแล้ว
ไม่ใช่ตลกพูดเรื่องจริงลูกเพราะว่าเราหันหน้าไปหาท่านใช่ไหม
ทำไม อ่า
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราไปเอาเอาโต๊ะเนี่ยเพราะโต๊ะพอดีมันเล็กไป
อ่า
เราก็ต้องเอาเอาโต๊ะนี้เพื่อที่จะวางสิ่งของที่เงินทองเออเคลียร์ไป
เหยียบไป โอเค ชนตัวอันนี้ได้ไหม
ได้ได้
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ไม่ชนแล้วอันนี้ก็ลงมาเสด็จพอดีตรงกลางพอดี
ได้ ก็ดีเลย
โอเคเนี่ยผมว่าทำ YouTube กับแม่นะอีรายการนะเหมือนกับอาม่าเพชรจ้า อาม่าเพชรจ้าเจอคู่แข่งนะผมบอกให้ฟังเจออาม่าเล็กเนี่ยอาม่าเล็กนี่ของจริง ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านรับชมในการวิธีไหว้เทพเจ้าใส่ชิงเอี๊ยะแบบถูกต้องนะครับโดยท่านอาจารย์เล็กนะครับจากทองหล่อวันนี้เดินทางมาเองหมอเช้าไงนะหมอเช้าไงพรุ่งนี้
จุดธูปแล้วมาชวนคุยอะไรเนี่ย ถูกต้องไหมเนี่ย
อ้าวขอโทษเชิญฮะท่านขอโทษขอโทษอ่าขอโทษเลยอ่า
ขอโทษ เทพเจ้าด้วย
คือคู่หูมูเตลูนะครับ เดินทางไปทุกที่ทั่วประเทศไทยนะครับล่าสุดเพิ่งกลับมาจากเขาถ้ำนาคานะครับ นี่ครับจากศาสนาพุทธมาศาสนาตอนนี้เป็นจีนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัดแขกต่อนะครับเพื่อจะไปไหว้พระพิฆเนศต่อ <laughs> เอาให้ครบทุกศาสนานะครับผมไม่รวยปีนี้ให้มันรวยไม่รู้จะรวยปีไหนแล้วมีกระเป๋าตังค์แล้วนะครับมีโทรศัพท์ด้วยนะครับเพราะว่ามี K Mobile Banking นะครับผมรอบคอบนะครับผมสองคนนี้สุดยอด และวันนี้เขาเรียกว่าวันชิวิกคือวันเที่ยวนะครับแผนของเราวันนี้เนี่ยจะไปไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าเดี๋ยวจะติดตามกันไปหนึ่งวันนะครับ One Day Vlog กับโบ๊ทและพราวฟ้าครับเพิ่งตื่นใช่ไหม
ใช่เพิ่งตื่นแล้วก็หน้ายังไม่โหลดไงก็
ได้ไม่โหลดได้ยังไงอีก
แค่นี้แหละ
แต่ฝึกพูดภาษาจีนเซ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อังเปาตัวตัวไกด์
คำนี้เนี่ยลืมไม่ได้จริงๆ <laughs> ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Yindeeman Talk ด้วยนะครับวันนี้ทำ One Day Vlog ครั้งแรกเลยมั้งในรอบโอ้โหนานมากไม่เคยทำ One Day Vlog ครับวันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกกับการทำ One Day Vlog กับคุณพราวฟ้า
ใช่ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องพาฟ้าเคเคด้วย
เออเดี๋ยวก่อน Yindeeman Talk
เป็นเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นมงคลห้าอย่างเพราะต้นปี วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันมงคลวันวันขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งก็ใช้มงคลห้าอย่าง
อ๋อ มงคลห้าอย่างก็คืออันนี้
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ค่ะ
รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องไหว้ส้ม
เพราะอะไรคะ
เพราะส้มเนี่ยเขาเป็นผลไม้สีทอง
อืม
ใช่ไหมต้องวางเป็นฐานแบบนี้เหมือนภูเขาทอง
อ๋อ
มั่งมีสีสุขเฮงเฮงรวยรวย
ของเด็กก็มีส้มเนี่ย
ของหนูนี่คือจัดเต็ม
ใช่ ต้อง
คือหนูแบบแบบปังปุริเย่
ปังสุดปัง
ปีนี้กะจะเอาเงินเท่าไหร่ดี
ร้อยล้าน ร้อยล้าน
นี่ต้องขอเจ้าพ่อเฮงเจีย
ขอเจ้าพ่อเฮงเจียนะ
ไม่ค่อยโลภแล้วเลยนะ เราได้ไหว้ ข้างหน้าแล้วเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยยี่สิบแปดดอกธูปข้างหลังอีกสี่สิบแปดดอก
ฟังอีกครั้งค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยยี่สิบแปดดอกธูปข้างหลังอีกสี่สิบแปดดอก ข้างหน้าเนี่ยขอไปร้อยล้านข้างข้างหลังขอเท่าไหร่
ขออีกร้อยล้าน
ทั้งหมดสองร้อยล้านที่นี่โอ้โห
แดงหมดเลย จะได้รับเงินรับทองก้อนใหญ่ปีนี้ รับทรัพย์ สาธุ สาธุ สาธุ
เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับภารกิจแรกของเรานะครับพาพราวฟ้ามาขอพรจากอากงเฮ่งเจียกลับไปเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรได้พรเยอะแสบตา
แสบตา
แสบตาพรพรเยอะเกินไปเหรอหรือว่าไง
ใช่ได้รับพรเยอะมาก
ควันธูปควันธูป ควันธูปนะครับก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกินอาหารกันหิวยัง
หิวมาก
หิวมากแล้วนะเริ่มโมโหยัง
ยังค่ะ
ยังไม่โมโหนะวันนี้ที่ดีมากเลยไม่โมโหต้องทำใจเย็นๆนะล่มล่มล่มนะลูกเข้าใจไหมวันนี้จะเป็นคนดีต้องมีความสุขวันตรุษจีนอ่ะเดี๋ยวจะไปกินอาหารกันต่อนะครับไปกินอะไรตามกันไปครับ หลังจากที่เราตั้งใจไว้นะครับว่าจะไปกินไฮดีเหลานะครับแต่เนื่องจากว่านั่นฮะตัวปวดอยู่นู้นนะฮะ
คิวมันยาวต้องรอหนึ่งชั่วโมง
มาจบที่ไหนครับ
บาร์บีคิวพลาซ่า
พาไปคิวพาซ่านะครับผม
ไม่ต้องทำเป็นสะใภ้จีนแล้วเหรอ ไม่ต้องจีนแล้วเหรอ
ฮะ จีนไม่ได้นะเพราะวันนี้หิวแล้วตอนนี้เพราะยังไม่กินข้าวแต่เช้านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องงามยามดีของช่องพี่หนูรู้หรือเปล่า
ว่า
มันคือเรื่องงามยามดีมันคือปรากฏการณ์มันคือเรียกว่าเป็นคลิปประวัติศาสตร์
ทำไมอะ
ของช่องยินดีแมนทอล์คเพราะว่าวันนี้เรามีสปอนเข้าแล้ว
สปอนเป็นบาร์บีคิวพลาซ่าเหรอ
ไม่ใช่วันนี้คือเราชอบกินเฉยๆแต่บาร์บีคิวพลาซ่าเข้าได้นะครับเข้าได้ยินดีนะครับยินดีต้อนรับกับทุกๆสินค้าเลยนะครับ
อ๋ อ
ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้รีวิวอะไรหรือว่ามีสินค้าอะไรดูจากใบหน้าผมนี่มีอะไรผิดปกติไหมครับ ปกติไหม
หล่อปกติ
เฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติสินี่เลี้ยงหนวดมันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้ว
แต่ว่าขึ้นหลอมแหลมหลอมแหลมมาก
คือ แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อะไร
หนวดพี่เนี่ยมันไม่สามารถจะไว้ได้จริงๆ
อ่า
เพราะพี่รู้สึกดูตัวเองในกระจกทุกครั้งที่มีหนวดเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เหมือนอากงที่มาจากเมืองจีนตลอดเวลา
ดูเป็นโจรมาก
ไม่อย่าพูดว่าโจรเนี่ยมันขึ้นไม่เต็มอ่ะมันจะเข้าหมายไหมก็เลยคิดว่า วันนั้นหนูพี่ดูคลิปหนูที่หนูพาคุณแม่ ไปเลเซอร์อ่ะเผอิญเผอิญด้วยความกรุณาจากกังนำคลินิกเขาก็เห็นพี่ว่าเออพี่ก็มีคุณสมบัติในการรีวิวสินค้าได้เหมือนกันนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่สิ
อ่าวันนี้เครื่องที่เราจะไปทำคือเครื่องอะไร
เครื่องที่พี่จะไปทำในวันนี้คือรองเท้า เอ็น ดี เอ็กซ์
เออเขา import มาจากไหน
เครื่องนี้เนี่ย อิตาลี
เออ
มูลค่าเครื่องนี้สองล้านห้าแสนกว่าบาท
ว้า
พี่นี่ศึกษาข้อมูลมาแล้ว
ว อ่า
เพราะว่าเราจะทำอะไรกับตัวเราเองเราก็ต้องมีการศึกษาข้อมูล
เก่งมากค่ะ
ถูกไหมครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเลเซอร์ครั้งแรกของชีวิตพี่
ไม่เคยทำมาก่อนเลยเหรอ
ปกติเลเซอร์สิว
อ่า
แต่ไม่เคยเลเซอร์หนวดไม่เคยเลเซอร์ขน
พี่คิดว่าจะเจ็บไหม
ไม่รู้สิอันนี้คือกังวลเหมือนกันนะ
กลัวไหม
กลัวว่ามันจะเจ็บ เพราะว่าเคยไปเลเซอร์สิวแล้วมันเจ็บ
ตอนนี้หิวมาก
โต๊ะข้างๆจ่ายเองแต่โต๊ะนี้เราจ่ายให้นะครับโต๊ะข้างๆจ่ายเองนะครับโอเคเรากินข้าวก่อน
ข้าวหรือค่าเลเซอร์คะ
ค่าทุกอย่าง วันนี้แบบว่าจะเลี้ยงพี่นี่เมื่อวานเสี่ยโบ๊ทให้อั่งเปาไปแล้ว
ให้อั่งเปามาอยู่สามสิบบาท
คนที่ชอบบอกว่าช่องยินดีแมนทอล์ก
ตัดอย่างนั้นตัดอย่างนี้เอฟเฟกต์เยอะเกินไป ลงคลิปทำไมแม่งชอบลงซอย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 
ไอคนนี้นะครับผมอยากจะลงคลิปเดียวเต็มๆแต่ว่าคนนี้มันบอกว่า
ต้องลงซอยๆครับพี่โบ๊ทเพราะว่าหนูเนี่ยทำยาวๆไม่ได้
เหนื่อย
เดี๋ยวไปที่กังนัมคลินิกกัน
เราต้องทำอะไรบ้างวันนี้สำหรับพี่อะสำหรับพี่
จริงๆอ่ะ สิ่งที่ผู้ชายควรทำเลยเลยคืออะไรรู้ปะ
อะไร
บราซิเลียน
ไม่ไหวพี่ไม่อยากโชว์ของ
พี่จะได้สะอาด
พี่ก็สะอาดอยู่แล้วทุกวันนี้มีอยู่หกเส้น
มีอยู่หกเส้น
แล้วก็พี่ต้องทำหนวด
อ่า
แล้วก็มีขนจักรแร้ด้วยจะได้แบบว่าไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน
มาจากแล้วโอเค ปกติก็ไม่มีกลิ่นเดี๋ยวพูดอย่างนี้ดิคนเข้าใจหาว่าพี่มีกลิ่นบ้าบอ
ปกติ ก็คือแบบถ้าถ้าถ้า concern เรื่องกลิ่นผู้ชายอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็แนะนำว่าให้ลองมาทำเพราะว่าพาวพาวอ่ะไม่เจ็บตัวพาวเองพาวเคยทำแบบทำทุกอย่างบนร่างกายแล้วไม่เจ็บเลย
อ่า พี่นี่ ตอนเนี้ย ตอนนี้พี่พี่กังวลอยู่ว่ามันจะเจ็บไหมเพราะยังไม่เคยทำเลยครั้งแรกในชีวิตใจคอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โชว์สิขึ้นมาเดินเอา
โชว์อะไรให้พี่โชว์อะไร
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ
โชว์เสื้อเหรอเสื้อพรายไง ขายของไปอีกน้องมันบังคับให้ใส่วันนี้
อ่า
บอกว่าจะพี่มันทำจักรแลก็เอาแบบว่าเสื้อกล้ามเลยละกัน
เพราะว่าตอนแรกถ้าบอกว่าไม่ใส่เสื้อก็จะต้องโชว์พุงไง
ใช่
ก็เลยต้องใส่
เราก็เตรียมตัวเตรียมใจตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเพื่อที่ทำการเลเซอร์นะครับขนหนวดแล้วก็ขนจักรแร้ของผมครั้งแรกในชีวิต
อ่ะตกลงไม่ทำบราซิเลียนเหรอ
บราซิเลียนไม่ไหวทำใจไม่ได้
<laughs>
ทำใจไม่ได้
นี่พี่พนักงานอะเขาเห็นมาเป็นร้อยเป็นพันแล้วอันเป็นร้อยเป็นพันอันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องมาเขินหรอกว่าแบบไง
เป็นเรื่องปกติของเขา เป็นเรื่องปกติของเขาใช่เป็นเรื่องปกติของเขาแต่ไม่ใช่เรื่องปกติของพี่
<laughs>
เอาไว้ครั้งนี้ลองดูก่อน
อ่า
ลองดูก่อนว่าหนวดกับจักรแล้มันเป็นยังไง
อ่าว่าเจ็บไหมใช่ไหม
ถ้าเออเจ็บไหมประเด็นคือถ้าเกิดไม่เจ็บเดี๋ยวครั้งหน้ามาค่อยไปซีเรียสเดี๋ยวครั้งหน้ามาค่อยไปซีเรียส
โอเคโอเค
เพราะว่าต้องกลับไปทำใจให้น้องรู้สึกว่าให้น้องเนี่ยรู้สึกว่าเออมันต้องไปพบกับผู้คนแล้วนะ
หนูแนะนำให้พี่มาทำที่นี่เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เขานำเข้าจากอิตาลีเสร็จแล้วว่ามันเป็นเครื่องเดียวที่แบบว่าเวลาเขาเลเซอร์แล้วก็มันลงลึกถึงรากขนแล้วมันจะหลุดออกไปเลยแล้วขนที่เกิดใหม่มันจะอ่อนลงด้วยมันจะไม่แข็งแข็งแบบนี้
อืม อ๋อ อ๋อไม่เหมือนอาแปะแบบนี้แล้วต่อไปนี้
อืม ไม่เหมือนอาแปะแบบนี้แล้วมันจะขึ้นมันอ่อนลงแล้วก็ส่วนที่พี่เลเซอร์ไปอ่ะจะขาวแล้วก็เรียบเนียนขึ้น
ต้องทำ ออยงออยเขามี
มีมีอย.รับรองเพราะฉะนั้น
ไม่ถึงเครื่องใช่ไหมตัวเครื่องใช่ไหม
ใช่สิใช่สิอย.
เออคือ
รับรองตัวพี่มั้ง
เออพี่ก็ไม่รู้ไงถามก่อน
อย.รับรองตัวเครื่องมีอย.
เขามีใช่ไหม
ทั้งของประเทศไทยแล้วก็ได้อย.จากสหรัฐอเมริกาด้วย
อ๋อ
เออได้ทั้งสองประเทศเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวคนเอเชียนะพารับรองว่ายิงแล้วก็คือขนหลุดออกแน่นอน
หนูทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
หลายครั้งมากเป็น เอฟ ซี กังนัมคลินิก
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าที่อื่นเขาอาจจะดีเรื่องแบบว่าฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์แต่ว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการเลเซอร์มากที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นวางใจ
คือพี่อยากรู้ว่าที่หนูมาทำหลายๆครั้งเนี่ยคือหนูเคยบอกว่าหนูเคยไปทำไม่ต้องไปเอ่ยที่อะนะแต่หนูเจ็บมากเลยไม่ทำแล้ว
อืม ใช่ เมื่อก่อนเคยทำเครื่อง ไอ พี แอล ทั้งเจ็บและเสียตังค์แพงเพราะว่าไอ้แพงไม่เท่าไหร่ขนไม่หลุดออกเนี่ยเป็นขนคุดด้วย
เอาจริงเหรอ
ใช่
ฝังอยู่ข้างใน
ฝังอยู่ข้างในเป็นขนหงิกๆอะที่มันไม่หลุดออกมาทุกคนเมื่อก่อนมันเป็นเครื่อง
อ่า
ไอ พี แอล ไงแต่สมัยเนี้ยเขาพัฒนามาใช้เครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยเรื่องขนจริงๆอืม
อืมโดยเฉพาะขนอย่างเดียว
โดยเฉพาะขนอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นแทรกแซง
อืม โอเคนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนพี่เขาจะได้เบามือกับเราได้
อ๋อ
ครับ
ไหวไหมคะ ไหวนะเดี๋ยวเม้มปากนิดนึงค่ะ ให้กำลังใจต้องแปะไว้จะได้ไม่ไปโฟกัสตรงนั้นมาโฟกัสตรงแขนแทน
ตรงนี้เจ็บกว่า
ไหวไหมคะ เช็ดนิดนึง เจ็ดถึงสิบสี่วันขนยาวขึ้นมาแล้วค่อยๆร่วงไปเองไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องโกนไม่ต้องถอน
อืม อื ม
ถ้าโกนมันจะเหมือนนับหนึ่งใหม่ ใช่
นะครับเขาปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยเลยค่ะ บางตำแหน่งร่วงเยอะร่วงน้อยเป็นเรื่องปกติอยู่ที่เซลล์รากขนตำแหน่งนั้น แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือร่วงอยู่แล้วค่ะ อาจจะมีแบบตอที่ขนที่แข็งแรงมันอาจจะร่วงช้านิดนึง
อืม ตอนนี้ถึงเวลาเปิดจักรแร้แล้วนะครับผม เกิดมานี่ก็ไม่ได้โชว์จักรแร้ใครดูนะครับ
จักรแร้ขาวเนียนไหมคะทุกคน
ใช่ โกนก่อนนะคะ
เคยโกนจักรแร้ไหม
โกน
โกนทุกครั้งเหรอ
เวลาไปทะเล
อ๋อ
อืมแต่อันนี้ถือว่าขนกลางๆนะ ไม่ได้หนามากนะคะ
อ่า
ขนเส้นอ่อน สีของขนนะ ถ้ามันสีเข้มอ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกมากกว่าขนสีอ่อนใช่
อ๋อ
ปกติพี่เป็นมนุษย์ไม่ค่อยมีขนนะ
ไม่ค่อยมีขน
ของคนฝั่ง
ใช่
ขนน้อยมาก คือขนแบบน้อยมาก บางคนชอบคิดว่าไปแว็กไปอะไรไม่ได้แว็กนะ ไม่มีขนจริงๆ เป็นอย่างนี้ทั้งบ้านอ่ะ พ่อพี่เอาพันธุกรรมนี้ส่งมาต่อให้พี่
ดีมาก
เด็กๆพี่เคยมีปมนะ อยากมีขน เคยไปซื้อไอ้ที่น้ำยามาปลูกหนวดอ่ะ มาทา
อ่ะ <laughs>
อยากให้หนวดขึ้น
แล้วเป็นไง
สิบเจ็ดอ่ะเพิ่งจะขึ้นอ่ะหนวดสิบเจ็ดอ่ะเพิ่งจะขึ้นอ่ะหนวด
เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บเลย
สบายไหม
ดูหน้าพี่ กับทำตอนทำหนวด ตอนนี้เป็นยังไงดูหน้าพี่เอาเอง
สบายเลยใช่ไหม
ชิล
จักรแร้ที่เรียบเนียนขาวเนียนนะคะ
นับนับ
แล้วก็ตุ่มไก่อ่ะ มันจะหายไปด้วย มันจะแบบ
อืม
เรียบเนียนสามารถโชว์ขายโรลออนได้เลย
มันก็เขินกันนะบางทีเรามายกแขน
ตอนนี้พี่ก็กล้าโชว์แขนให้คนอื่นได้แล้ว
เหรอ
เพราะว่าขาวขึ้นเลยอ่ะ
ขาวขึ้นเลย
ใช่
กันหน้าพี่อันไหนขาวกว่ากัน
ก็ทุกคนก็ดูแล้วกันอะไรขาวกัน ตอนเนี้ยจักรแร้ขาวกว่าหน้าอีก
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
ขอบพระคุณครับ
<laughs>
ไว้สวยๆ
เห็นไหมทุกคนถ้าแบบมาทำแล้วบ่อยๆบ่อยๆค่ะมันก็จะไม่มีการกระตุกหรือว่าการแบบว่าเกร็งเกิดขึ้นนะ มันจะชิลมาก มันจะไม่เจ็บเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรทำนะคะ เพราะว่าใครที่มีขนที่นิ้วเนี่ยหรือว่าใครที่จะเป็นเจ้าสาวเนี่ยนะคะ ต้องมาทำเพราะว่าเวลาเขาซูมรูปมาที่แหวนน่ะ ถ้าจะมีขนนะมันก็ไม่ถูกต้อง
เอาละฮะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการวันนี้เป็นตุ๊ดไปแสดงผม
เป็นเจโบ๊ทหนึ่งวัน
เป็นเจโบ๊ทแล้วนะครับกับการมาเลเซอร์ครั้งแรกของผมเลยนะครับ
อืม
ก็โอเคนะ รู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้น เมื่อกี้ดูกระจกแล้วชอบ ต้องมีครั้งที่สอง
ต้องมีค่ะอ่า
แน่นอน ครั้งหน้าเนี่ยอยากจะมาพร้อมเพชรดำพาเพชรดำมาบราซิเลียน อยากจะรู้เออ
หลอกเพชรดำมาเหรอ
มันไม่รู้หรอกมันคืออะไรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวพามาบราซิเลียน แล้วเดี๋ยวก็ดูซิว่าเพชรดำจะมี reaction ยังไง
อืมแหมตอนแรกทำมาเป็นบอกว่าจะพาเด็กไปไหว้จงไหว้เจ้าที่แท้อยากมาเลเซอร์
มาเลเซอร์ด้วยแล้วก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมจะวาเลนไทน์แล้ว
อ่า
หน้าก็ต้องใสหน้าก็ต้องเนียน ปีนี้สามสิบห้าต้องพยายามบำรุงตัวเองเยอะหน่อยสำหรับคนที่อยากจะมานะครับกังนัมเขามีทั้งหมด สิบสอง สาขาครับ แล้วก็ add ไลน์มาจองก่อน เพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีคุณโบโบเบ้เบ้เดินเข้ามานะ เขาไม่รับทำนะ คุณต้องจองคิวนะ คนเขาเยอะนะ
อ่าจองที่ไหนคะ
ลูกค้าเขาเยอะนะ
จองที่ไหน
จองที่ ไลน์ แอดกังนัมคลินิกอ่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแอดกังนัมคลินิกไว้ให้ที่
ไลน์แอด
pin comment นะคะ ลองดูที่คอมเมนต์แล้วก็กดลิงก์เข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ มาทำครั้งแรกฟรี ฟรีเลย
ที่จักรแร้
จักรแล
เหมือนเจโบ๊ทวันนี้ที่เจโบ๊ททำ
เจ๊บอกเลยว่าฟรี กังนำจะเป็นหนึ่งในตำนานของผม <laughs> จริงๆ จริงๆ ตำนานบทใหม่ของยินดีแมนทอล์กตำนานนี้จะเก็บไว้ในความทรงจำขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตาม เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องยินดีแมนทอล์กด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ แสน sub ไป สองแสน สามแสน ไปถึงล้าน subscribe ให้ได้
sub ช่องพาวด้วยนะ พราวฟ้าเคเคฝากด้วยนะคะ
นี่คือคุณมาแจมแย่ง subscribe จากช่องผมแล้วเนี่ย
ใช่
โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บาย